สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนากันต่อ มีคนโชคดีหรอกเนาะมันออกสามเจ็ด สามเจ็ดตรงๆเลย แต่บนผิดเดี๋ยวปรับให้ใหม่ ได้สามเจ็ดอยู่เนาะ ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย สุกแล้ว ว่าเลขแถวสองสองมันไม่ออก สามสี่ห้า วันศุกร์ที่ห้าทับหนึ่งสองทับหกแปด โอ้ยว่าบนจะเข้ามันไม่เข้า เอาใหม่เอาใหม่ แปดห้า หนึ่งหก เจ็ดเก้า เขียนชัดอยู่ได้ละเนาะ ถ้าใส่สีเมจิมันไม่พอ แปดห้าหนึ่ง หกเจ็ดเก้า ใส่หกบวกหกคงที่ พันคูณสองบวกเก้าคงที่ แสนคูณสี่ บวกหมื่น บวกหน่วยบวกสามคงที่ ก็คือ สอง เก้า สาม หกบวกเก้า เก้าศูนย์ ห้าหกเจ็ดไปสามหาง ก็คือ เก้าห้า ศูนย์ห้า เก้าหก ศูนย์หก เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด เลขไปที่ศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์ห้า สองศูนย์ห้า เลขออกไปที่หนึ่งศูนย์ห้า แปด แปดบวกเก้าบวกหก สองบวกเก้า สี่สาม หนึ่ง สองสาม จับคู่ก็คือสี่หนึ่ง สามหนึ่ง สี่สอง สามสอง สามสาม สี่สาม ขนาดใช้ปากกา ขีดเล็กมันก็ยังเต็มเออ เลขออกไปที่สี่หนึ่ง เส้นมันก็ใหญ่อยู่นะ เขียนตัวเล็กไม่เป็นเนาะโอ้ย สองสองสี่หนึ่ง ศูนย์ห้า สองสองสี่หนึ่งศูนย์ห้า แสนหมื่นบวกหกคงที่ สี่สองเป็นแปดบวกเก้า ฝั่งนี้ใช้เยอะสี่คูณสอง บวกหมื่นบวกหน่วย บวกสามคงที่ เดี๋ยวใส่สีเมจิอยู่ สิบห้าหกเจ็ดแปด แปดเก้า หกเจ็ดแปดสามหาง แปดหก เก้าหก แปดเจ็ด เก้าเจ็ด แปดแปด เก้าแปด เจ็ดเก้าแปด แปด เก้าแปด มาฝั่งนี้ก็คือ สองบวกห้าบวกหก สี่สองเป็นแปด บวกเก้า หนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามสี่ เก้าบวกแปดเป็นเจ็ด แปด เก้า จับคู่ก็คือสามเจ็ด สี่เจ็ด สามแปด สี่แปด สามเก้า สี่เก้า เลขออกไปที่ สามเจ็ด แปดเก้านี่ อันนี้สูตรปรับใหม่เลยตัวนี้ สูตรเก่ามาปรับใหม่มาเปลี่ยนตัวนี้มัน แต่ก่อนเป็นหมื่นคูณ หมื่นคูณสามบวกหน่วยเนาะ เลยมาร้อยบวกหน่วย มันถึงจะเข้ากันดี อันนั้นมันไปไม่ถึงมันได้แค่ เจ็ด หกเจ็ด จะใช้สีเมจิตอนสุดท้ายให้ เอฟ ซี ดู <laughs> เลขที่ออกก็คือ เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด เก้า แปด เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด เก้า แปด ถ้าเราใช้สีเมจินี่มันจะ มันจะสอดฝั่งนี้ <laughs> กระดาษมันก็เลยได้ใช้ครั้งเดียว ถ้าเราใช้ปากกามันจะได้ใช้สองครั้งเลย จะได้ใช้สองด้าน ก็คือเก้า บวกแปด บวกหก หก บวกเก้า มาสามสี่อีกเหมือนเดิมนะ ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด จับคู่ก็คือสามห้า มันจะมาตัวเก่าอยู่อีกไหม หรือมันจะเข้าหรือจะหลุด แต่ย้อนหลังถูกหมดนะคะ สามหก สามเจ็ด สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สามหาง ฝั่งนี้เราก็จะใช้ สี่คูณเก้า บวกหมื่น บวกหน่วย บวกสาม เจ็ด บวกแปด หกหนึ่งแปดสาม หก บวกหนึ่ง บวกแปด บวกสาม แปดเก้าเหมือนเดิมนี่ อีกสูตรหนึ่งบนที่ลงมาเป็นสามสี่ เจ็ดแปด เจ็ดบวกแปด ห้าหกเจ็ด จับคู่ก็คือแปดห้า แปดหก แปดเจ็ด เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด มาลุ้นกันระหว่างสองอันนี้ตัวไหนจะเข้า อันนี้เปลี่ยน เปลี่ยนตัวนี้นะคะ เปลี่ยน เปลี่ยนไป หลักร้อยก็คือห้ากับหก จะมาเจ็ดเก้า เก้าห้าเลยเนาะ แปดเจ็ด งวดที่แล้วมันมา มุมนี้ มุมนี้ ห้าแปดเจ็ด หกแปดเจ็ด ห้า ห้าแปดเจ็ด ไปที่หกเนาะ หก เก้าห้า เลขหกเลยจ้ะ กระดาษเปียก หกเก้าห้า ใช้เลขหกไม่ใช้เลขห้า สี่ห้า แปดเจ็ด สี่หก เก้าห้า เอาไปสองหาง <laughs> เกือบไม่ถึง เก็บไม่ถึง จบแล้ว จะใช้ จะใช้สีเมจิตอนสุดท้าย เพราะว่ากระดาษมันจะไม่พอ <laughs> เอฟ ซี ขอโทษขออภัยนะคะ เอาไปตัวไหน นี่นะคะ นี่ก็กันกันไว้ อันนี้เน้นให้ ให้เน้นให้เฉพาะสองหางเนาะ เพราะว่า อันนี้ก็ซื้อหมดนะคะ แต่กันกันมันไว้ หกเก้าห้า หรือใครไม่ชอบก็จับหลักร้อยใส่เอง หลักร้อยมีห้ากับหก ถ้ามันมาถึงเจ็ดก็ <laughs> เกินไปแล้วเนาะ สามเจ็ดยังติดมาอีก สี่เจ็ด ห้าสาม ตัวกลางไม่ไม่ถ้าใครไม่ชอบก็ตัดออกไปเลยตัวกลาง เพราะว่า มันไม่ค่อยมาตัวกลาง มันจะมาที่สองขอบนี่ จะมาตัวนี้ตัวกลางไม่ต้องเอา ถ้าใครไม่ชอบก็ตัดทิ้งไปเลย ตัดออกไปเลยนี่ สองหางนี้มันจะไม่ค่อยมา สังเกตดูนะ ตัวนี้มันก็ไม่ค่อยมา เออ ตัวกลางนี่มันจะไม่ค่อยมาเลย เนี่ย ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ แค่ไว้ลุ้น ตัวใหญ่ <laughs> ใส่สีเมจิทำตัวใหญ่ ชัดแล้วเนาะ เอา ตัวสุดท้ายนี่แหละ ผิดถูกขออภัยนะคะ ดูคำเตือน แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า